อยากได้บัตรเครดิตที่ช้อปปิ้งคุ้มสุดๆ วันนี้เราจะพาไปสมัครบัตร M VISA ของธนาคารกรุงเทพได้ง่ายๆผ่านแอป Mobile Banking ไม่ต้องไปสาขาให้เสียเวลา คลิปนี้จะบอกทุกขั้นตอน พร้อมแนะนำสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับสมัครง่ายในไม่กี่นาที ไปดูกันค่ะ สิทธิประโยชน์ในห้างสรรพสินค้าเครือเดอะมอลล์รับส่วนลดสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อช้อปปิ้ง คะแนนสะสม M Point ทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาท รับ หนึ่ง คะแนน สะสม M Point และรับคะแนนสูงสุด สาม เท่า สามารถแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน สิทธิพิเศษอื่นๆ เช่น บริการที่จอดรถฟรี เพิ่ม สอง ชั่วโมง สบายๆ ไม่ต้องรีบกลับ พิเศษพิเศษสำหรับลูกค้ารายใหม่ สมัครตอนนี้ รับกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบ นิ้ว ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ บัตรเดียวที่ทำให้การช็อปสนุก และคุ้มค่าแบบนี้อย่ารอช้านะคะ
มาถึงขั้นตอนการสมัครผ่านแอป M-Banking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ ให้เราดูเมนูข้างล่างนะคะ แล้วกดตรงหน้าแรกค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะคะ จะเจอบัตรธนาคารกรุงเทพ M VISA กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วให้เรากดเลือกบัตรเครดิตค่ะ ถึงหน้าจอนี้นะคะ เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ ถึงหน้าจอนี้นะคะ ให้เราเลือกรายได้ต่อเดือนเราค่ะ อย่างตัวอย่างเราจะเลือกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เสร็จปุ๊บพอมาถึงหน้านี้ค่ะ ให้เรากดเลือกบัตรตัวนี้นะคะ มาถึงหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นของบัตรเครดิตที่เราได้พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ จะเจอรหัส พี เอฟ Code สิบสาม หลักนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบีนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยใส่รหัส อาร์ สองศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหกสอง ศูนย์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  ค่ะ หรือใครที่อยากจะเช็คว่าบัตรตัวเองผ่านไหม ถ้าได้ใส่รหัสนี้แล้วบีก็สามารถเช็คให้ได้นะคะ หลังจากนั้นให้เรากดเริ่มต้นการสมัครค่ะ ถึงหน้าจอนี้นะคะ ให้เราติ๊กข้าพเจ้าได้อ่านและรับทราบเอกสารแสดงข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วก็กดต่อไปค่ะ หน้าจอนี้ก็กดต่อไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ให้เรากรอกสถานะที่อยู่เบอร์มือถือ ที่อยู่อาศัย ถ้าใครที่อยู่กับพ่อแม่ก็เป็นบ้านของบิดามารดาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลการศึกษาและอาชีพนะคะ พยายามกรอกให้ครบทุกข้อนะคะ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลของรายได้นะคะ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นการติ๊กว่าเราต้องการรับบัตรเครดิตที่ไหน อย่างตัวอย่างก็จะเป็นการรับบัตรเครดิตที่สาขาเชียงรายนะคะ หรือใครที่จะให้จัดส่งที่บ้านก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราติ๊กรับบริการแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ ถึงหน้าจอนี้ให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าชำระด้วยเงินสด หรือว่าจะทำการตัดบัญชีอัตโนมัตินะคะ ถึงหน้าจอนี้ให้กดต่อไปค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะเป็นความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ แล้วก็กดยินยอมค่ะหน้าจอนี้ก็เช่นกันนะคะ
ค่ะ
ให้เรากดยินยอมค่ะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ หน้าจอนี้ก็กดต่อไปเช่นกันค่ะ หน้าจอนี้เป็นการขอข้อมูลเครดิตบูโรนะคะ ผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี นะคะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วกดยินยอมค่ะ หน้าถัดมานะคะ ก็เป็นการยืนยันเบอร์มือถือนะคะ โดยเราจะได้รับรหัส หก ตัวทางข้อความนะคะ แล้วนำมากรอกตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นการสแกนใบหน้านะคะ ให้เรากดต่อไปค่ะ หน้าจอการสแกนหน้านะคะ ก็จะมีการยิ้มกระพริบตาหันซ้ายขวานะคะ หลังจากทำขั้นตอนนี้เสร็จนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ ให้เรากดต่อไปค่ะ ถึงขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ ให้เราเช็คดูอีกทีนึงนะคะว่าวิธีการชำระเงินเราเป็นเงินสด แล้วก็รับบัตรที่ไหนนะคะ หลังจากตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดยืนยันการสมัครค่ะ หน้าจอนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดยอมรับค่ะ ถึงหน้าจอนี้ให้เราใส่รหัส M-Banking ค่ะ ถึงหน้าจอนี้แล้วอีกนิดเดียวนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในการสมัครนะคะ เคสตัวอย่างในคลิปนี้จะเป็นลูกค้าเงินเดือนเข้ากับธนาคารกรุงเทพนะคะ ดังนั้นจะได้แนบเอกสารอย่างเดียวก็คือสลิปเงินเดือนนะคะ ส่วนใครที่ทำงานที่ไม่ได้รับเงินเดือนจากธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็จะต้องแนบสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ส่วนเจ้าของกิจการจะต้องแนบเอกสารหนังสือรับรอง หรือทะเบียนพาณิชย์ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ หลังจากแนบเอกสารเสร็จนะคะ ให้เรากดอัปโหลดได้เลยค่ะ ถ้าใครขึ้นหน้าจอนี้ถือว่าทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระบบจะแจ้งผลการสมัครภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ ถ้าใครติดปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ